ไปดูกันหน่อยค่ะครม.ไฟเขียว EEC Visa ถือครองวีซ่าได้สูงสุด 10 ปีค่ะ คณะรัฐมนตรีรับทราบผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาภาคตะวันออกเกี่ยวกับการตรวจลงตราประเภทคนอยู่ชั่วคราวเป็นกรณีพิเศษ EEC Visa แนวทางขออภัยค่ะ แนวทางการใช้สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกอบกิจการในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ และการพัฒนาเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัลหรือ EECD ตามที่สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
ค่ะ
หรือสกพอ.เสนอ โดยวัตถุประสงค์ของ EEC Visa และโครงการ EECD มีดังนี้นะคะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือ EEC Visa ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่คนต่างด้าว
อืม
ที่มีศักยภาพและเป็นกลุ่มเป้าหมาย ให้เข้ามาทำงานในประเทศไทยเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษ ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ผู้บริหารหรือผู้ชำนาญการในด้านที่ประเทศไทยขาดแคลนนะคะ
ค่ะ
ทางด้านจำนวนและด้านคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในศาสตร์หรือองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศอย่างเร่งด่วน 2 ค่ะ
ค่ะ
EECD คือยกระดับขีดความสามารถให้กับอุตสาหกรรมดิจิทัลในประเทศไทย สนับสนุนและส่งเสริมเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล ยกระดับและพัฒนาอุตสาหกรรม ICT เดิม ไปสู่อุตสาหกรรมดิจิทัลยุคใหม่ และพัฒนาเป็นศูนย์กลางการค้าและการลงทุนด้านอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัลค่ะ
ค่ะนะก็ยังมีการพัฒนาเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ EECD นะคะเขาจะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไรก็มีหลากหลายด้านด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจจากการลงทุนในพื้นที่ EECD ค่ะเกิดการจ้างงานที่เกี่ยวข้องจากการลงทุนในพื้นที่ EECD และการจ้างงานสนับสนุนจากบุคลากรภายนอกองค์กรสามารถที่จะเพิ่มรายได้ของผู้ประกอบการท้องถิ่นที่อยู่บริเวณใกล้เคียงในพื้นที่ EECD ด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจด้วยการสร้างมูลค่าด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลที่ยั่งยืนในระยะยาวนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีประโยชน์ในหลายๆด้านเลยทีเดียวนะคะเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ ค่ะ และยังก่อให้เกิดการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนภายในพื้นที่ EECD และพื้นที่โดยรอบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภค
ค่ะ
ยกระดับรายได้ของประชาชนและผู้ประกอบการท้องถิ่นโดยรอบอย่างทั่วถึงด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังมีการขับเคลื่อนสังคมสู่แนวคิดการสร้างนวัตกรรม การพัฒนาเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ บนพื้นฐานการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วย BCG โมเดล ควบคู่กับการเป็นสังคมคาร์บอนต่ำค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องของประเภท EEC Visa นั้นเขาก็จะแบ่งออกเป็น4ประเภทด้วยกันค่ะคุณน้อย
ค่ะ
ประเภทที่1ก็คือจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็เป็นบุคคลที่ต้องมีความรู้ความสามารถในด้านที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษหรือว่า กิจกรรมที่เกี่ยวเนื่อง หรือว่าเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษนะคะ ในส่วนประเภทที่ 2 ก็คือผู้บริหารต้องเป็นบุคคลที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการบริหารงาน มีอำนาจในการตัดสินใจที่เกี่ยวกับการประกอบกิจการ ประเภทที่ 3 นะคะ เป็นผู้ชำนาญการค่ะ ต้องเป็นบุคคลที่มีประสบการณ์ทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษ หรือว่ากิจกรรมที่เกี่ยวเนื่อง หรือว่าเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษนะคะ ทั้งนี้ค่ะ ทั้งหมดนั้นจะต้องแสดงหลักฐานว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติตามลักษณะข้างต้น และประเภทที่ 4 นะคะ ก็คือคู่สมรสและบุคคลซึ่งอยู่ในอุปการะ ก็คือหมายถึงคู่สมรสและบุคคลที่อยู่ใน อุปการะของผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญผู้บริหารหรือว่าผู้ชำนาญการนั้นด้วย นี่คือการแบ่งประเภทของ
ค่ะ
EEC Visa ที่จะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันค่ะ
ค่ะทีนี้คุณสมบัติของผู้มีสิทธิที่จะได้รับ EEC Visa ก็คืออย่างแรกมีสัญญาจ้างกับผู้ประกอบกิจการหรือมีสัญญากับบุคคลอื่นที่กำหนดให้ต้องปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์ของผู้ประกอบกิจการค่ะ
ค่ะ
2ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง
ค่ะ
และ 3ค่ะต้องได้รับการรับรองคุณสมบัติจากผู้ประกอบกิจการด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
โดยคนต่างด้าวที่เขาขอยื่น
ค่ะ
ขอ EEC Visa นี้นะคะ หรือว่ายื่นขอเปลี่ยนประเภทวีซ่าเป็น EEC Visa นี้ เขาก็ต้องมีการชำระค่าธรรมเนียมในอัตรา 10,000 บาทต่อคนต่อปี
ใช่นะคะแล้วก็
และในการขอรับใบอนุญาตทำงาน EEC
Work Permit ใช่ทีนี้ต้องติดตรงนี้แหละต้องจ่ายค่าต้องชำระค่าบริการในอัตรา
Work Permit อ่า อ่า
20,000 บาทต่อคนต่อครั้งนะคะทั้งนี้มีคนต่างด้าวที่มีคุณสมบัติเข้าข่ายตามที่กำหนดแล้วก็ประสงค์จะใช้สิทธิ
ค่ะ
EEC Visa คาดการณ์ว่า 10 ปีแรกของการดำเนินการประมาณ 149,388 คน
ค่ะ
มีรายได้จากค่าธรรมเนียมสำหรับ EEC Visa ประเภททั้ง 4 ประเภทนะคะก็คือ S E P แล้วก็ O เนี่ยประมาณ 7,469 ล้าน4แสนกว่าบาทนะคะแล้วก็รายได้จากค่าบริการ
ค่ะ
EEC Work Permit ประมาณ 995 ล้านกว่าบาทนะคะทั้งนี้สิทธิประโยชน์จากการได้รับ EEC Visa นะคะก็อย่างเช่น 1 ก็คือสิทธิในการเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรตามจำนวนและระยะเวลาที่ได้รับอนุญาตจากเลขาธิการกพอ.สูงสุดไม่เกิน 10 ปีนะคะทั้งนี้ต้องไม่เกินระยะเวลาตามสัญญาจ้างสำหรับใช้เข้ามาแล้วก็อยู่ในราชอาณาจักรได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งโดยประทับตราขาเข้าและอนุญาตให้เข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรในครั้งแรกเป็นเวลาไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
5 ปีค่ะ
ค่ะ
2คือสิทธิในด้านในการได้รับการลดหย่อนอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในอัตราคงที่17%ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สิทธิในการรายงานตัวแจ้งที่พักอาศัยตามที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าสตม.กำหนดนะคะ หรือว่ารายงานตัวผ่านระบบออนไลน์ค่ะ ส่วนสิทธิที่ 4 ก็คือเรื่องของการตรวจลงตราเปลี่ยนประเภทต่ออายุวีซ่า ณ สตม. ทุกแห่งในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก และสุดท้ายนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ในการนำคู่สมรสและบุคคลที่อยู่ในอุปการะเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรตามความจำเป็นและเหมาะสมนั่นเองค่ะ
ค่ะ นี่คือเรื่องราวที่ครม.ไฟเขียว EEC Visa ถือครองวีซ่าได้สูงสุด 10 ปีนะคะ
ค่ะ